รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นเมืองรอง จังหวัดนี้นะครับมีอะไรเยอะแยะเลยที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน ทั้งสถานที่ท่องเที่ยว อาหารอร่อยๆและกิจกรรมอะไรรออยู่บ้าง ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับทุกวันเสาร์แบบนี้บอมจะพาคุณผู้ชมนะครับออกเที่ยวทั่วไทยกันเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับบอมอยู่ที่จังหวัดสระบุรี มีสถานที่ท่องเที่ยวโอ้โหมีร้านอาหารมีที่พัก แหม่ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับที่แรกนะครับที่บอมจะพาคุณผู้ชมไปนะครับอยู่ที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับผมชื่อว่าเรคาเฟ่นะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่เอ็กซ์นะครับพี่เอ็กซ์สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมนี่คุณผู้ชมคงเห็นบรรยากาศกันแล้ว นี่เป็นคาเฟ่แบบ open air เลยนะพี่เอ็กซ์เปิดมานานหรือยังครับพี่
ใช่ครับ เอ่อที่นี่ก็จะเปิดมาประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับ แต่ว่าเอ่อเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในไร่องุ่นไร่องุ่นของเราเนี่ยเปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วตั้งแต่ปี สองห้าสี่หก แล้วระหว่างที่เข้ามาเอ่อบูรณะ สวนองุ่นที่นี่ก็เอ่อมีลูกค้าที่ เข้ามาเนี่ยเขาก็ลูกค้าก็ถามว่าเอ๊ะเราไม่มีอย่างอื่นให้ทำเหรอ
อ๋อ
เราก็เลยว่าเอ่องั้นผมลองหากาแฟหาขนม มาเสริม
ครับ
ธุรกิจนี้ดีกว่านะครับผมก็เลยไปเรียนทำกาแฟแล้วก็แฟนผมไปเรียนทำขนม
อ่า อ่ะนี่ก็คือประวัติความเป็นมานะครับของเรคาเฟ่นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้เรามาพูดคุยถึงคาเฟ่ดีกว่านะพี่เอกเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่ะ เมนูอาหารก่อนดีกว่าแน่นอนมาคาเฟ่เนี่ยจะกาแฟขนมทั้งทีตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ฮะ
ต้องมีอาหารรองท้องก่อนด้วย
ใช่ครับจานแรกที่ขอแนะนำนะครับจะเป็นเอ่อข้าวสตูเนื้อสูตรคุณพ่อเรนะครับอันเนี้ยเป็นเอ่อเมนูข้าวเอ่อสตูที่คุณพ่อทำให้ผมทานตั้งแต่เด็กเป็นเมนูที่ผมชอบส่วนตัว
อืม อ่า
นะครับผม อันนี้ก็จะเอ่อมีความเป็นเอ่อ homey homemade นะครับผมเอ่อทานแล้วรู้สึกอบอุ่นได้ทานอาหารของคุณพ่อ
คราวนี้เราไปฝั่งของตะวันตกกันบ้างดีกว่าอันนี้ครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นพาสต้าเพสโต้ซอสกุ้งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพาสต้าที่เราใช้เส้นสดเราทำเส้นเอง
อืม
เอ่อเรารีดเส้นเองนะครับจะมีให้เลือกทั้งเส้นสปาเกตตี้และเฟตตูชินี่นะครับผม
ครับผม
เส้นก็จะออกนิ่มนิดหน่อยแต่มีความเหนียวมีความนุ่มนะครับ
พี่เอ็กซ์อยากจะพูดถึงเครื่องดื่มก่อนหรือว่าขนมก่อนดีครับพี่
เอาเราเริ่มที่ขนมก่อนก็ได้นะครับ อันแรกจะเป็นคุกกี้ homemade นะครับเป็น soft cookie soft cookie ที่หวานกำลังดีนะครับ เป็นสูตรของคุณภรรยาผมเองครับคุณน้องปลานะครับผม
ครับ ครับผม
จะแนะนำให้ทานกับเป็นชาเขียวเมนูชาเขียว ซึ่งชาเขียวของเราเนี่ยก็จะมีลูกเล่นเพิ่ม ตรงที่ว่าเราจะมีมูสแครนเบอรี่
อา
top ข้างบนด้วยนะครับ
อา
อันถัดมานะครับจะมีจะเป็น apple crumble นะครับ homemade แล้วก็ของเราเนี่ยจะใช้ซอสวานิลาสูตรพิเศษของที่ร้านเราทำขึ้นมานะครับผมหวานกำลังดีเข้มเข้มข้นกำลังดีนะครับผม
อา ครับ
ส่วนอันสุดท้ายอันนี้จะเป็น
ดูชุ่มฉ่ำมากพี่เอ็กซ์ น่าทานมาก
เป็นเมนู French toast นะครับผมอันนี้จะเป็นสินค้าขายดีจานหนึ่งของที่ร้านนะครับผม
ครับ อืม ครับ ครับ ถ่ายรูปสวยแน่นอน
ใช้ใช้โชกุปังนะครับนิ่มๆนะครับผมแล้วก็เอามาทอดเป็นซอสคาราเมล base นะครับผมตกแต่งด้วยผลไม้สดตามฤดูกาล
ครับ มาที่เมนูถัดไปอยู่อีก สอง ตรงนี้เลยครับ
อันนี้จะเป็นเมนูที่เป็นกาแฟ base นะครับผมอันนี้เราจะเรียกว่า Ray Rose นะครับผมจะเป็นกาแฟลาเต้ที่เราเอ่อเลือกที่จะใช้กลิ่นของกุหลาบเข้ามาเสริม
อืม อือฮึ
ที่เราเลือกกุหลาบเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราปลูกองุ่นนะครับเราจะปลูกกุหลาบไว้ที่หัวแปลงทุกทุกหัวแปลงเพราะว่ากุหลาบจะมีความ sensitive กับโรคพืชเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสังเกตว่ากุหลาบของเราเนี่ยเป็นอะไรสักอย่างเราต้องรีบป้องกันแหละเพราะไม่งั้นโรคร้ายจะเข้าไปที่องุ่นอันนี้เป็นการ
อ๋อ เป็นอะไร ครับ อ๋อ
detect detect เรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดขึ้น
ครับ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มสุดท้ายครับ
เมนูสุดท้ายจะเป็นเมนูกาแฟเหมือนกันนะครับเรียกว่า Ray Signature นะครับผมอันนี้จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างน้ำองุ่นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำขึ้นมาเองนะครับผมเอามา shake กับกาแฟสกัดเย็นที่เราก็เลือกที่จะสกัดออกมาเองเช่นกันนะครับผม shake ให้ได้ความเย็นได้ที่ตกแต่งด้วยใบองุ่นแล้วก็บลูเบอร์รี่ข้างบน
ครับ และมากไปกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับที่ Ray Cafe นะครับ นอกจากเครื่องดื่มอาหารน่ารับประทานแล้ว พี่เอ็กซ์บอกมีบ้านให้เช่า
ใช่ครับผม
อ่า คืออะไรครับพี่
ข้างๆคาเฟ่ของเราที่อยู่ด้านหลังนะครับถัดไปข้างนิดนึงจะมีบ้านไม้อยู่หลังหนึ่งจริงๆแล้วบ้านไม้หลังเนี้ยผมสร้างไว้อยู่เอง
ครับ อ๋อ ตอนแรกจะอยู่เอง
ตอนแรกอยู่เอง
ตอนแรกจะอยู่เอง
ตอนแรกจะอยู่เองก็มีลูกค้าเข้ามาแล้วก็เข้ามาทักว่าแบบถ้าทำบ้านพักแถวนี้ก็ดี
อ
ถ้าเกิดมีที่พักด้วยเนี่ยเนื่องจากบรรยากาศมันดีผมก็เลยว่าอ่ะงั้นบ้านผมเนี่ยที่ผมคิดว่าจะอยู่เองเนี่ยผมให้ลูกค้าพักเลย
ืม อ๋อ อ๋อ
ให้ลูกค้าพักได้เลย
ครับผม เหมาะมากครับคุณผู้ชมครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Ray Cafe นะครับ ยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ X มากๆ
ครับผม
ที่เสียสละเวลานะครับมาคุยกับเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับพี่เอ็กซ์
ขอบคุณครับ
ยังไม่หมดครับพี่เอ็กซ์ ถ้าคุณผู้ชมดูอยู่อยากจะมา ทานอาหารดื่มกาแฟมาพักมาดูสวนองุ่น
ครับ
มีช่องทางการติดต่อติดตามทางไหนบ้างครับพี่
อ่ะ ครับผมเอ่อสามารถหาข้อมูลได้จากทาง สาม ช่องทางนะครับผมใน Google Maps นะครับเราก็ search ง่ายๆเลยว่า R A Y Y อันนี้จะสามารถเดินทางมาถึงที่นี่ได้เลยนะครับผมช่องทางหลักๆอีกอันนึงก็คือ Facebook Page Facebook RAYY Cafe search ได้เลยนะครับผมอันนี้จะมีข้อมูลค่อนข้างที่จะครบสำหรับรูปสวยงามที่เอ่อผมพยายามที่จะถ่ายให้มันสวยนะครับ สามารถดูได้ใน Instagram นะครับผม
<laughs> ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ X อีกหนึ่งรอบนะครับที่เสียสละเวลามาคุยกับเรานะครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณครัับ
บ ยังไงตอนนี้เดี๋ยวเราพักกินขนมกันแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาเจอกับ The Diary ครับ
The Diary พาชมผลงานศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ บางกอกอาร์ตเบนาเล่ สองพันยี่สิบสี่ ที่วันแบงคอก สถานที่จัดแสดงศิลปะแห่งใหม่ใจกลางกรุง ซึ่งมูลนิธิบางกอกอาร์ตเบนาเล่ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และเครือข่ายพันธมิตร ยังเนรมิตพื้นที่รอบกรุงเทพให้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวทางศิลปะ ภายใต้แนวคิดรักษากายาค่ะ
งานบางกอกอาร์ตเบนาเล่นะครับจัดครั้งที่สี่ ในหัวเรื่องของ Nurture Gaia หรือรักษากายา เป็นเป็นการเปิดตัวนะครับในพื้นที่ใหม่ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของ One Bangkok ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดพื้นที่ที่เราจัดแสดงนะครับทั่วกรุงเทพมหานคร จะมีพื้นที่ที่เป็นวัดวาอารามนะครับวัดโพวัดอรุณรวมไปถึงหอศิลป์กทม มิวเซียมสยามนะครับปีนี้เรามีศิลปินมาจากสามสิบเก้าประเทศนะครับรวมทั้งหมดแล้วก็เจ็ดสิบหกศิลปินนะครับมีงานประมาณสองร้อยกว่าชิ้นนะครับเช่นงานชิ้นนี้ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยเป็นงานของศิลปินชาวนอร์เวย์นะครับ ซึ่ง มีการผลิตผลงานขึ้นมาใหม่ให้เข้ากับหัวเรื่องธีมเรื่องของเรานะครับซึ่งจะเห็นได้เลยว่ามีทั้งงานเล็กงานใหญ่นะครับงานวิดีโอ งานจิตรกรรมประติมากรรมภาพถ่ายนะครับหรือแม้แต่การแสดงสดนะครับซึ่งเหล่านี้เราถือว่าเป็นเป็นการนำเสนอในลักษณะที่ว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรู้เรื่องศิลปะ มากมายนักก็ได้นะครับ สามารถที่จะมาสนุกสนานกับศิลปินเพราะศิลปินคราวนี้เนี่ย ประมาณหกสิบคนเนี่ยเดินทางมาเองแล้วก็ได้มาอธิบายงานนะครับ ให้พวกเราได้ฟัง ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับโดยเฉพาะ การสนับสนุนของสปอนเซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิบางกอกอาร์ตเบนาเล่หรือแม้แต่วันแบงคอกนะครับแล้วก็เอกชนต่างๆที่ให้ความร่วมมือ
หลังจากทานกาแฟแปลกใหม่นะครับแล้วก็ของหวานอร่อยๆไปแล้วนะครับช่วงหน้าไปหาอาหารหนักๆลงท้องกันหน่อยดีกว่า จะเป็นอะไรนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
คุณผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารที่เรียกได้ว่าเป็น chef's table กึ่งๆเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ครัวบ้านสวนงามนะครับอยู่กับเชฟกาวนะครับสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีค่ะคุณบอม
ครับผม
ครับ
เชฟคือ อยู่ประจำของครัวบ้านสวนงามเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเชฟเป็นเชฟหลักที่นี่ค่ะ
เท่าที่ดูเนี่ย
อือฮึ
เหมือนจะเหมือนเชฟทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่ง
พอได้ค่ะอาหารไทยเชฟถนัดอาหารยุโรปพอได้แต่ลูกค้าจะบอกว่ามันเกินคาด
เนาะ อ๋อ มันเกินคาด
มันมีเมนูแบบนี้อยู่ในป่าได้ยังไงใช่ผักโขมอบชีสเราดีมากค่ะ
อ่า นี่ให้คุณผู้ชมได้ดูผักโขมอบชีสนะครับ
ใช่
คือเอาง่ายๆไม่ได้ไหม้จนเกินไปเป็นการไหม้ข้างบนที่แบบดูเหมือนแบบกรอบๆอยู่
ใช่ค่ะข้างในเขายิ่งจะ
อืม
creamy เราใช้ชีสอย่างดี
อา
ค่ะหมูเยอรมัน
ครับนี่ขาหมูเยอรมัน
ทุกอย่างมีใบ cert หมดใช่ ค่ะ
นี่คือเมนูอะไรครับเชฟ
ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะรับรองหาทานแบบนี้ไม่ได้ที่อื่นแน่นอนวุ้นเส้นของเรามันจะไม่อืดจนเกินไป
เหรอ
ใช่
และอีกหนึ่งเมนูนะครับผมเรียกว่าผมว่าเป็นที่โปรดปรานของใครหลายๆคนแน่นอน
อือฮึ ใช่ ค่ะ
นี่
อืม
คอหมูย่าง
ใช่ค่ะเซตข้าวหมูย่างจิ้มแจ่วและหมูคำหวานค่ะ
ครับอืม
เสิร์ฟคะน้าแช่น้ำแข็งกรอบๆทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆเสิร์ฟมากับจิ้มแจ่วทานกับผักได้ด้วยไฮไลท์ของเราก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูค่ะ
นี่
ใช
นี่
่
เนื้อแต่ละอย่างนะครับบอกเลยหมูสไลด์เบคอนหมูสามชั้นนี่ก็จะเป็นโซนเนื้อเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ดูสดน่ารับประทานมากและที่ผมบอกช่วงต้นนะครับคุณผู้ชมครับว่ากึ่งกึ่ง
ถูกต้อง
chef's table คืออะไรครับเชฟ้กาว
ใช่แล วเดี๋ยววันนี้เชฟจะมา cooking ให้คุณบอมทานค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเชฟจะบอกเทคนิคว่าทำยังไงก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูเราถึงจะอร่อยเหาะ
ครับผมโอ้หิวแล้วครับ
มาค่ะ น้ำซุปเราเดือดแล้ว
มาเลย
โอเค
โอ้มา
ครับผมน้ำซุปเราจะให้มาสองแบบค่ะเชฟจะเสิร์ฟน้ำซุปใส เราสามารถทานเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็ได้ค่ะอีกฝั่งหนึ่งไฮไลท์ของเราคือ
ครับ
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่า
ใช่แล้วซึ่งเชฟปรุงมาแล้ว แล้วมันดีมากจริงๆ
ครับผม
เส้นเราก็จะให้สามแบบแบบนี้เลยค่ะ มีเส้นหมี่ เส้นมาม่า ซึ่งมาม่าวากิวมันเป็นอะไรที่เข้ากันมาก แล้วก็เส้นเล็ก
อืม
ใช่ค่ะ โอเค
เริ่มจาก
เริ่มจากผักค่ะ ผักบุ้งเราจะลวกในฝั่งน้ำซุปใส
ครับ
เพราะว่าฝั่งน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะหนืด ถ้าเราใส่ผักฝั่งนี้เขาจะเหนียว
อ่า
เส้นเชฟจะลวกมาแล้วค่ะ เชฟจะเอาลงไป รีฮีทในกระชอนนิดเดียว
ในเมื่อลวกเส้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็คือ่ลงไปเพื่อให้เส้นเนี่ยไม่แข็งตัว
ใช ใช่ค่ะ
ตอนทานจะได้แบบ
ฟินฟิน แล้วคราวนี้เราตัวเด็ดเลยไหมคะ
เนื้อมาเลย
ตัวนี้คือคารุบิวากิวค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเชฟ
ใช่อัน ครับผมเรา
เชฟเอาคารุบิวากิว
เราเสิร์ฟคารุบิเพจที่บ้านสวนงามสระบุรีนี่แหละค่ะ
เข้ามาถึงในนี้เลยนี่นะในชะอมเนี่ยนะ
ใช่ เจ้านายเชฟบอกว่าอยากให้ทุกคนได้ทานของดีเหมือนพี่ทาน
ครับ
ใช่ค่ะ
คารุบิวากิว
แล้วก็ตัวหมูเราใช้เป็นคุโรบุตะค่ะ
อันนี้ก็หมูคุโรบุตะ
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นหมูสามชั้น หมู
<laughs> เป็นคุเป็นคุโรบุตะค่ะ
อ่าแล้วก็ทานคู่กับใบโหระพา
ใช่แล้วกรอบๆหมูอันนี้คุณแบบน่าจะชอบ ทานน้ำซุปดูก่อนนะคะ ลองชิมน้ำซุปดู
ได้ครับฝีมือเชฟกาววันนี้ผมขอทานก่อนทุกคนเลยแล้วกันนะครับขอชิมน้ำซุปก่อนอืมอุ๊ยตอนแรกที่เข้าไปอ่ะไม่เผ็ดไม่จัดจ้านแต่พอกลืนไปนี่คือจัดจ้านเลยนะ
ใช่ค่ะ คารุบิเพชร
คารุบิบากิว
ใช่ค่ะ ตอนนี้เนื้อออส
อือนุ่มมาก
ถูกต้องเนื้ออาบน้ำค่ะ
อืม อืมครับ
ใช่
โอเคแล้วก็เส้นเล็ก
แล้วก็จะทำให้น้ำซุปเราหอมเนื้อค่ะ
อืมอืมอืมโอ้โหอร่อยมาก
ใช่ไหม
เชฟครับ
ค่ะ
ครัวบ้านสวนงาม
อืม
อยู่ที่ไหนมีช่องทางการติดตามติดต่อยังไงบ้างครับเชฟ
โอเค ครัวบ้านสวนงามก็อยู่ในรั้วบ้านสวนงามเลยค่ะ อยู่รั้วเดียวกันกับที่พัก ลูกค้าสามารถ walk in มาทานอาหารได้ค่ะ มาเล่นน้ำได้ ถ้าจะให้ดีไม่อยากรอนานก็กริ้งก้างโทรมาจองล่วงหน้าค่ะ มีข้อมูลการติดต่ออยู่หน้าเพจ Facebook เหมือนกันค่ะ ติดต่อได้ทั้งครัวบ้านสวนงามและเพจบ้านสวนงามเอง ผู้ติดตามแสนหกนะคะ
แต่ว่านี่ช่วงนี้ครับผมขอทานก่อนนะครับเชฟ
ได้เลยค่ะ
ช่วงหน้าเรายังอยู่ที่บ้านสวนงามนะครับมีที่พักบรรยากาศดีๆเรียกว่า Blue Lagoon
ถูกต้องค่ะปูลากุล
Blue Lagoon เป็นยังไงนะครับเจอกันช่วงหน้า
ได้ค่ะ
ช่วงนี้ ขอจัดฮารุบิก่อนแล้วกันนะครับผม
อืม ด้วยความยินดีค่ะ
อื้อฮือ อาหารของที่นี่นะครับเรียกได้ว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะครับทานโอ้โหตอนนี้อิ่มมากเลยช่วงหน้าไปชมที่พักของที่นี่บ้างดีกว่านะครับห้องพักจะเป็นแบบไหนบรรยากาศจะสุดยอดขนาดไหนติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย คอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ กลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับมาดูที่พักกันยังอยู่กับเชฟกาวนะครับผม
ค่ะ
เชฟกาวครับขออีกหนึ่งทีที่นี่เราเรียกว่าอะไรครับ
บ้านสวนงามค่ะ
อืม
เป็นบ้านสวนของคุณงามสิริ ตำบลชะอมค่ะ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับผม
ครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องถามเชฟก่อนว่าชะอมย้อนกลับไปเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักไหม
ใช่ แม้กระทั่งตัวเชฟเองเชฟก็ไม่รู้มาก่อน ถ้านึกถึงสระบุรีเชฟจะนึกถึงเขาหินปูน
เนาะ
โรงโม่ร้อนๆ
อา อา
แต่ที่นี่เรามีบูรากูนมีน้ำตกธรรมชาติที่สวยมาก
จริง จริง
ห่างจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงครึ่งค่ะ
แป๊บเดียวเลย
ใช่ ขับรถใกล้มากๆครับผม
อยากให้เชฟบอกถึงความพิเศษของบ้านสวนงามหน่อยดีกว่าว่าทำไมที่นี่เนี่ยเอ่อนักท่องเที่ยวมากันตลอดเลยแล้วก็ไม่โปรโมตอะไรเยอะแต่นักท่องเที่ยวเยอะตลอด
อารมณ์ประมาณว่าอยากให้ที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองของผู้คนที่ได้กลับมาค่ะ แล้วลูกค้าเราเป็นลูกค้าที่กลับมาใช้บริการซ้ำบ่อยมากเยอะมาก
อืม
เพราะด้วยความรู้สึกว่ามันมาแล้วปลอดภัย
ครับ
มาแล้วอบอุ่น มาแล้วมาฝากท้องได้
อืม
หลับสบาย ตื่นเช้ามามีอาหารดีๆ คือมันได้ความรู้สึกว่ามันอบอุ่นมากๆ กับบรรยากาศดีๆค่ะ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงโซนที่พักกันหน่อยดีกว่าครับเชฟเชฟกาวครับเริ่มต้นเลยที่นี่ก็คงจะเป็นโซนกางเต็นท์
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ เรามีลานกางเต็นท์ เพราะเราเริ่มจากลานกางเต็นท์ เรายังไม่ได้ทิ้งตรงนี้แค่เราจัดสัดส่วน
ครับ
อ่าสำหรับกลุ่มกางเต็นท์ไว้ด้านหน้าค่ะ มีทั้งหมดสองลาน
อืม
มีห้องน้ำส่วนกลางทั้งสองฝั่งค่ะ
อืม
เราก็เพิ่มความสะดวกสบายด้วยที่พัก มีทั้งรถบ้าน มีทั้งบ้านพักติดลำธาร
ครับ อา
หน้าบ้านจะมีอ่างสำหรับไว้แช่
ครับ
ถ้าไม่อยากลงลำธารค่ะ
อา
ถูกต้อง แล้วมีรถบ้านหลังใหม่ มีที่พักสำหรับครอบครัวสำหรับ สี่ถึงหก ท่าน แล้วก็หลัง แปด ท่านค่ะ เรามีทั้งหมดยี่สิบสี่
เยอะมาก
ไทป์ค่ะ
ครับ
มีกระโจมพัดลมด้วยทั้งหมดสี่
โอ้
หลัง
ครับ
ใช่ค่ะ
คือเยอะมากเลย
เยอะมากเลยค่ะ
คือคุณผู้ชมชอบสไตล์ไหนนะครับ ก็สามารถเลือกพักสไตล์นั้นได้เลยเนาะ
ถูกต้องค่ะ ที่นี่ค่อนข้างครบค่ะ
ครับผม
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะต้องไปหาอาหารทานที่ไหน เชฟการันตีว่าถ้ามาที่นี่ที่พักดีค่ะ สะอาดปลอดภัยแล้วก็อาหารอร่อยค่ะ
เพิ่มระดับขึ้นมาหน่อยสำหรับคนที่แบบอยากจะเริ่มต้นเข้าสู่ธรรมชาติ
อือฮึ
ข้างหลังของเรา
ค่ะ
รถบ้าน ที่นี่มีบริการกี่คันครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดตอนนี้เรามี สิบ คันค่ะคุณบอม มีไซส์สำหรับ สอง ท่าน สาม ท่าน ใช่ค่ะ เสริมได้เยอะสุดมีเตียง สอง ชั้นอยู่ที่ สี่ ท่านค่ะ
อา
ใช่แล้ว
ก็เลือกเอาได้ว่าคุณอยากจะนอนเป็นไซซ์ไหนนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วเด็กๆจะชอบมากค่ะ
เนาะ ถัดจากรถบ้านขึ้นไปครับ ที่ห้องที่เชฟอยากจะแนะนำเนี่ยเป็นห้องอะไรครับ
เป็นห้องอิงธารค่ะ อิงธารและอิงธาราเรามี
อืม
สอง หลัง
ครับ
ไซส์เดียวกันค่ะ เป็นหลังติดลำธาร เป็นไฮไลท์ของเราสองหลังนี้จะขายดีมากๆค่ะ วิวหน้าบ้านจะเป็นลำธาร
อา
สีเขียวมรกตเลยค่ะใช่แล้ว
เนาะ ครับ อ่างแช่ตัว
ใช่แล
เอาต์ด้อร์
ว เรามีอ่างอยู่หน้าบ้าน
อานี่
อ่างเล็กๆน่ารักค่ะ
คราวนี้เขยิบขึ้นมาหน่อยเป็นแบบไซซ์ หก คน แปด คน
เรามีอยู่สองหลังค่ะ ชื่อบ้านอิ่มเอมกับบ้านอบอุ่น บ้านอิ่มเอมจะอยู่ที่ สี่ถึงหก ท่าน
ครับ
อบอุ่นจะอยู่ที่ แปด ท่านค่ะ สองหลังนี้จะมีครัวให้ค่ะ เผื่อถ้าแบบลูกค้าอยากประกอบอาหารเองค่ะเรามีครัวไว้รองรับ
อืม ครับผม
แต่ว่าถ้าอยากพักผ่อนก็มาฝากท้องกับเราได้เหมือนเดิม
อา
ใช่แล้วค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศดีๆ
ค่ะ
อ่า สถานที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ธรรมชาตินี่บอกเลยว่า อย่างที่เชฟบอกว่าคือ Blue Lagoon
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นจุดขายของเรา ทุกคนต้องได้มาสัมผัสสักครั้งหนึ่งจริงค่ะ
ครับผม เนาะ ท้ายที่สุดนี้นะครับ เดี๋ยวให้เชฟกาวนะครับ ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันครับ สำหรับใครที่ดูรายการของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
มีช่องทางไหนบ้างครับเชฟครับ
ค่ะ โอเค ได้เลยค่ะ ก็บ้านสวนงามสระบุรีชะอมนะคะ เราจะมีหน้าเพจ Facebook ผู้ติดตามเราจะอยู่ที่แสนหก ช่วงนี้เราต้องระมัดระวังเรื่องเพจปลอมเยอะๆ
อืม
เชฟแนะนำให้ทักเพจแล้วก็ค้นหาเบอร์ใน Google ได้เลยค่ะ อันนั้นจะมีเบอร์ตรงที่สามารถโทรติดต่อ ที่พักได้ค่ะ
ครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเชฟกาวมากๆที่ทั้งทำอาหารให้เราได้ทานกันแล้วก็พามาดูที่พักบรรยากาศดีๆแบบนี้
ยินดีมากๆค่ะคุณบอม โอ
นะครับขอบคุณมากครับเชฟกาว
ยินดีมากๆสวัสดีค่ะ
ครับ และเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบตราโฮมี่นะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย คอตโต้